Hello everyone. My name is Teacher Pa สวัสดีค่ะเด็กดีที่น่ารักทุกๆคนนะคะ จะเจอกับรายวิชา Able ของเราอีกเช่นเคยนะคะสำหรับพี่อนุบาล สาม ของเราในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ พี่ๆอนุบาลสามอ่าเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะคำศัพท์แรกของเราในวันนี้คือคำว่า B B bear bear แปลว่าหมีนะคะอ่าเด็กดีช่วยกันสะกดนะคะ B E A R bear bear แปลว่าหมีนะคะคำที่สองค่ะ B bus bus รถบัสนะคะ สะกด B U S bus bus แปลว่ารถประจำทางหรือรถบัสนั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะ C C cow แปลว่าวัวนะคะ สะกดค่ะ C O W cow cow แปลว่าวัวนะคะ และคำสุดท้ายของเราในวันนี้ คือคำว่า C C car car รถยนต์นั่นเองนะคะ นี่เด็กดีช่วยกันสะกดคำสุดท้ายกันค่ะ C A R car car รถยนต์ อ่า วันนี้ Teacher พาฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย